สำหรับดวงดาวในช่วงครึ่งแรกพฤศจิกายนนะคะมีการย้ายของดาวศุกร์นะซึ่งเป็นดาวเรื่องเงินทองนะคะด้วยกำลังที่เป็นมหาจักรนะคะก็คือโลดโผนไม่ธรรมดานะแล้วก็ในภาพรวมนะคะเรื่องราวในแง่บวกจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้ท่านใดลัคนาราศีกันรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15 กันยาถึง14 ตุลาก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับข้อแรกนะคะดาวประจำตัวของชาวกันในช่วงนี้นะคะจะอยู่ในภพเรือนที่เรียกว่าภพสหัชชะนะคะเป็นภพเรือนเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะช่วงนี้จะเป็นเหตุนะคะไปเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะงานกลุ่มงานทีมนะพี่น้องนะคะหรือว่าเรื่องเพื่อนบ้านต่างๆก็ได้นะเรียกว่าจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นเยอะขึ้นนะคะสำหรับดาวพุธนะเป็นดาวเรื่องงานด้วยนะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนนี้และไปอยู่คู่กับดาวพระเกตนะคะ มีเหตุไปร่วมงานในเชิงคนหมู่มากนะบางครั้งเป็นเชิงงานประชุมงานที่ต้องรวมตัวนะคะหรือการได้ไปเกี่ยวข้องกับงานทางศาสนาที่มีการรวมตัวกันเยอะๆได้นะคะดาวพระเกตยังส่งผลให้ช่วงนี้มีลักษณะการเดินทางได้นะไม่ว่าจะเดินทาง ระยะสั้นนะคะเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อจัดแจงจัดการภารกิจต่างๆเรื่องของการเดินทางไกลได้นะรวมไปถึงช่วงนี้จะมีการพบปะพบเจอเพื่อนเก่านะคะเพื่อนที่ไม่คิดว่าจะได้เจอนะหรือว่าการมีสังคมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนต่างวัยชาวต่างชาติหรือว่าเรื่องของการคบหาคนแปลกๆเกิดขึ้นใหม่ๆได้เนื่องจากดาวพระเกตกระตุ้นเรื่องสังคมนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องงานการประเภทที่ต้องใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างไปได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการใช้ สิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่นการทำงานออกแบบใช้จินตนาการนะคะหรือช่วงนี้ชาวกันจะมีลักษณะเรื่องของการมีความคิดค่อนข้างมากบางทีก็คิดมากคิดเยอะหรือว่ามีเรื่องเข้ามาให้วิตกกังวลได้เนื่องจากมันเป็นภพเรือนที่ทำให้เรื่องของสมองเราไม่ค่อยว่างช่วงนี้นะคะสำหรับในแง่มุมบวกนะคะก็คือการมีสังคมการเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆนะคะซึ่งบางครั้งก็ส่งผลเป็นเรื่องเงินรายได้รายรับมาจากการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมการมีเครือข่าย connection นะคะการบอกต่อแนะนำต่างๆส่งผลดีได้ใครทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ถือว่าช่วงนี้จะมีลักษณะงานอย่างนี้เข้ามาได้นะในช่วงครึ่งแรกพฤศจิกายนสำหรับในข้อที่2นะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายวันที่9ด้วยมาตรฐานมหาจักรนะคะเป็นความโลดโผนไม่ธรรมดานะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะเนื่องจากดาวศุกร์ของชาวกันเป็นเจ้าเรือนการเงินการทองรายรับเงินสดต่างๆเข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะช่วงนี้ก็มีเหตุเรื่องของการใช้จ่ายมักเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวเรื่องสินทรัพย์บ้านช่องครัวเรือนรถรายานพาหนะได้อย่างไรก็ตามดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยมันหมายถึงเรื่อง ความงอกเงยการลงทุนนะการที่ใช้เงินในเชิง ได้ข้าวของใหม่นะคะเกิดความเจริญก้าวหน้าบางอย่างในบ้านในครัวเรือนนะแต่ก็ต้องเป็นช่วงที่ใช้จ่ายเงินหรือหมุนเงินค่อนข้างมากนะโดยมักเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะคะ มาตรฐานมหาจักรนะเป็นมาตรฐานที่ค่อนข้าง เหน็ดเหนื่อยนะก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนเยอะจำนวนมากนะคะใครที่ทำงานในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นะคะเรื่องแวดวงยานยนต์นะหรือคุณกำลังจะทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะคะถือว่าช่วงนี้ก็เป็นไปตามดวงชะตาก็คือจะมีเงินทองที่เป็นลักษณะก้อนใหญ่มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะบางท่านก็คือหมุนเงินไปมานะคะ มีรายจ่ายเยอะได้นะในขณะเดียวกันก็จะมีมาให้จ่ายนะคะนอกจากนี้นะคะมันยังเป็นมาตรฐานประเภทที่เราต้องลงทุนลงแรงเหน็ดเหนื่อยก่อนที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมานะเป็นมาตรฐานที่จะต้องทุ่มเทนะคะรวมไปถึงความเหนื่อยความยากนะกว่าจะได้หยิบจับรับเงินในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าต้องใช้ความอดทนสูงขึ้นด้วยเช่นกันเนื่องจากดาวศุกร์เป็นมหาจักรก็คือความโลดโผนไม่ธรรมดามากและเยอะกว่าปกติดังนั้นก็เป็นได้ทั้งเงินก้อนและเป็นได้ทั้งความเหนื่อยการแก้ไขปัญหามาพร้อมๆกันนะคะ มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะคะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนศักดิ์สูงกว่าเจ้านายนะคะหรือว่าคุณไปทำงานในเชิงงบประมาณตัวเลขที่มัน มีความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะคะรวมไปถึงการได้รับการสนับสนุนในเชิงการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นความหมายนี้ได้เหมือนกันนะดังนั้นช่วงนี้ชาวกันก็ถือว่าคุณจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนนะซึ่งแต่ละท่านคงมีกิจกรรมแตกต่างกันไปนะอย่างไรก็ตามอย่างที่บอกก็ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะแก้ไขปัญหาหรือว่ารอบคอบระมัดระวังนะกับเรื่องการจัดการในเชิงการเงินการทองช่วงนี้นะคะสำหรับในข้อ3นะคะในช่วงแรกเนี่ยดาวอาทิตย์จะยังคงอยู่ในภพเรือนการเงินด้วยมาตรฐานที่ไม่ค่อยดีนะคะส่งผลให้ชาวกันจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากนะเช่นความรั่วไหลต่างๆเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะนะคะก็จะไปเป็นคู่ส่งเสริมกับดาวพุธนะดาวประจำตัวเป็นช่วงที่เรื่องของการติดต่อสื่อสารประสานงานมันโดดเด่นขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อหนุนนะจากเรื่องคนรอบตัวก็จะดีขึ้นนะคะ มีโชคดีเกิดขึ้นนะจากเรื่องทางไกลนะเช่นข่าวสารที่รอคอยนะคะ งานประเภทรีบด่วนนะหรืออะไรที่มีเวลาเตรียมตัวน้อยไม่ทันตั้งตัวมีจังหวะเดินทางแบบรีบๆนะคะก็จะเป็นได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤศจิกายนนอกจากนี้นะคะก็ยังมีลักษณะเรื่องของการก่อเกิดตัวช่วยผู้สนับสนุนลับๆนะเช่นเรื่องของการมีปัญหาหรือว่า มีอุปสรรคเกิดขึ้นก็มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะหรือมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อหนุนอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะที่ย้ายในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนนะจะส่งผลให้ชาวกันนะคะก็จะไปเกี่ยวข้องนะกับงานเชิงสังคมนะคราวนี้ก็จะเป็นงานประเภทได้รับเชิญไปเป็นประธานนะคะหรือว่าเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำบางอย่างในเชิงกิจกรรมได้ หรือว่าไปร่วมงานประเภทที่เป็นเชิงประกาศเกียรติคุณงานรับปริญญางานที่เป็นเชิงแสดงความยินดีต่างๆนะคะก็จะมีลักษณะงานเหล่านี้นะให้เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ การติดต่อสื่อสารกลับมาโดดเด่นนะก็คือเมื่อร่วมกับดาวพุธนะคะก็จะเป็นคู่ในเชิงสื่อสารเอกสารวิ่งเต้นการเกี่ยวข้องในเชิง connection นะก็จะมีเข้ามาก็ส่งผลดีกับเรื่องงานเงินของชาวกันนะคะ สำหรับในแง่มุมบวกของชาวกันนะก็ถือว่ามีทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องของ โอกาสการเข้าสังคมต่างๆได้ในขณะเดียวกันนะในสิ่งที่ต้อง ให้ไว้เป็นข้อมูลนะเพื่อระมัดระวังเพราะว่าดาวอังคารนะคะก็เป็นนิจอยู่ในภพลาภะดังนั้นเรื่องนึงก็คือเรื่องของการ อยู่ในสังคมก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะการถูกเอาเปรียบนะคะหรือว่า ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นแล้วบางทีมันเป็นการเสียเงินเสียทองนะเนื่องจากไปช่วยเหลือเขานะคะหรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายทางการเงินช่วงนี้จะหมดเปลืองไปกับเรื่องเพื่อนเรื่องพี่น้องเรื่องสังคมได้ก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงรอบตัวหลายสิ่งก็ส่งผลให้ต้องปรับตัวนะหรือบางอย่างมีลักษณะผลกำไรลดลงได้แต่ก็อาจจะมีผู้สนับสนุนนะหรืองานด้านอื่นๆเข้ามาทดแทนนะคะสำหรับในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้ถือว่าชาวกันนะก็จะมีความไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองก็ได้นะหรือเพศตรงข้ามหรือคนคบหานะแต่จะปะปนไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะเนื่องจาก การที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้มีกำลังลดผลไม่ธรรมดานะก็คือเหนื่อยกว่าปกตินะคะบางครั้งหมายถึงการประคับประคองความสัมพันธ์นะหรือบางท่านก็คือมีภารกิจเกี่ยวเนื่องกันกับคู่ครองครอบครัวนะทำให้ช่วงนี้มันก็จะเหนื่อยๆกับเรื่องของคนอื่นอย่างที่บอกนะคะ ประกอบกับดาวเสาร์นะคะก็จะเริ่มโคจรเดินหน้านะแต่เป็นการโคจรเดินหน้าแบบยึกยักนะคะถือว่าช่วงนี้จะมีเรื่องของความก้าวหน้าลูกหลานบริวารภาระเลี้ยงดูเข้ามานะก็จะเป็นค่อยๆมากขึ้นนะเนื่องจากดาวเสาร์เริ่มโคจรนะคะก็จะมาพร้อมภาระแบกรับโดยช่วงนี้ถือเป็นจังหวะอุ่นเครื่องนะคะหลังจากนั้นจะภาระค่อนข้างเดินหน้านะก็คือในช่วงธันวาคมไปดังนั้นชาวกันถือว่าล้อมรอบไปด้วยเรื่องของคนรอบตัวนะคะ จะช่วยเหลือใครนะคะหรือว่าจะเลี้ยงดูส่งเสียใดๆถือว่าเอาตามกำลังนะเนื่องจากชาวกันช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนอื่นเยอะบางครั้งก็เป็นเรื่องความรักความเกรงใจความหวังดีบางทีส่งผลให้เรามีภาระมากเกินความจำเป็น สำหรับเรื่องสุขภาพช่วงนี้ก็จะเป็นแค่เรื่องความขยันความเบื่อเซ็งหรือว่าเรี่ยวแรงไม่ค่อยเสถียรนะส่วนสุขภาพอื่นๆนะคะก็ถือว่าดาวประจำตัวยังคงโคจรดีอยู่นะในช่วงครึ่งแรกนะคะใครเจ็บป่วยอยู่ก็ถือว่าจะหายวันหายคืน ข้อมูลเสริมเรื่องลาภผลนะคะช่วงนี้ดาวอังคารไปประจำอยู่ในภพลาภะนะคะ ต้องระวังเรื่องความใจถึงกล้าได้กล้าเสียนะบางครั้งเนี่ยมีโชคมีลาภลอยนะแต่เมื่อคำนวณแล้วบางทีมันขาดทุนนะคะหรือได้ไม่คุ้มเสียนะช่วงนี้ถือว่าตามกำลังไม่ต้องเน้นเยอะนะเนื่องจากดาวอังคารเป็นทั้งเจ้าเรือนมรณะด้วยบางครั้งก็จะมีโชคทางไกลนะคะโชคจากเรื่องเลขเก่าเลขเดิมนะอย่างไรก็ตามเป็นเจ้าเรือนเรื่องรายจ่ายด้วยนะคะก็ระมัดระวังเรื่องการลงทุนระยะสั้นนะระวังเสียเงินเสียทองจากเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในส่วนหนึ่งด้วยนะคะขอให้ชาวกันได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะรวมทั้งสิ่งใดที่กำลังหยิบจับทำอยู่ขอให้สำเร็จลุล่วงผ่านพ้นด้วยดีนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกันในแง่มุมต่างๆแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ